ประโยชน์ของการหัวเราะเมื่อการหัวเราะวันละนิดมีดีมากกว่าจิตแจ่มใส คุณน่าจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าการหัวเราะเป็นยาวิเศษมาบ้างแล้ว และ Hello คุณหมอก็อยากจะบอกคุณว่า คำกล่าวนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใด เพราะผู้เชี่ยวชาญต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า การหัวเราะสามารถช่วยส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราได้จริง และต่อไปนี้คือประโยชน์ของการหัวเราะที่คุณรู้แล้วจะต้องอยากหัวเราะให้มากขึ้นแน่นอน ประโยชน์ของการหัวเราะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ 1. ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น การศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ให้กลุ่มตัวอย่างกลุ่มหนึ่งดูรายการตลกและอีกกลุ่มหนึ่งดูละครดราม่าพบว่าหลังจากแต่ละกลุ่มดูรายการทีวีตามประเภทที่กำหนดแล้ว หลอดเลือดของกลุ่มที่ดูรายการตลกนั้นยืดและหดตัวได้ง่ายกว่าทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีส่วนกลุ่มที่ดูละครดราม่านั้นหลอดเลือดกลับมีแนวโน้มที่ตึงกว่าทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก เลือดก็จะสามารถลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆได้มากขึ้น โดยเฉพาะหัวใจ ฉะนั้นหากคุณอยากสุขภาพหัวใจแข็งแรงก็ต้องหัวเราะเข้าไว้ 2. ช่วยคลายกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวด เมื่อคุณหัวเราะ ความตึงเครียดจากทางกายจะหายไป และช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายได้นานถึง 45 นาที นอกจากนี้การหัวเราะยังทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารเคมีตามธรรมชาติที่ช่วยทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุข อีกทั้งยังช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้อีกด้วย 3. ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ควบคุมการหลั่งฮอร์โมน การหัวเราะจะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียด เช่น คอร์ติซอล อะดรีนาลีน อิพิเนฟริน และกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ดีต่อร่างกาย เช่น เอนโดรฟิน อีกทั้งการหัวเราะยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกัน เช่น เซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์ทีได้มากขึ้น และช่วยให้เซลล์เหล่านี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. หัวเราะเท่ากับการออกกำลังกาย การหัวเราะเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกขนาดย่อม ช่วยให้เราได้บริหารและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณกระบังลม หน้าท้องและหัวไหล่ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและอัตราการหายใจ ทำให้ได้รับออกซิเจนได้ดีขึ้นด้วย นอกจากนี้ผลการศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวนเดอร์บิลต์ประเทศสหรัฐอเมริกายังพบว่าการหัวเราะเป็นเวลา 10-15 นาที สามารถช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ 10-40 กิโลแคลอรี่ และยิ่งถ้าคุณหัวเราะหนัก หรือเรียกว่าหัวเราะจนท้องแข็ง ก็จะยิ่งเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น 5. ยิ่งหัวเราะสุขภาพจิตยิ่งดี การหัวเราะไม่ได้แค่ช่วยผ่อนคลายความเครียด แต่งานศึกษาวิจัยหลายชิ้นเผยว่า การหัวเราะยังช่วยลดอาการความวิตกกังวล อารมณ์ฉุนเฉียว และอาการซึมเศร้า อีกทั้งยังช่วยให้คุณมองโลกในแง่ดีขึ้น และสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นอีกด้วย และ 6. การหัวเราะช่วยสานสัมพันธ์ น้ำใจ รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ จะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ง่ายขึ้น ทั้งยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนแปลกหน้า เมื่อเราหัวเราะ คนรอบข้างก็อาจจะหัวเราะตามไปด้วย ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างทั่วหน้านั่นเอง ว่าแต่เรามีเคล็ดลับเพิ่มเสียงหัวเราะของเราได้ยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เส้นลึกหรือว่าหัวเราะยาก เคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้อาจจะช่วยให้คุณหัวเราะได้มากขึ้นค่ะ 1. หัวเราะกับเพื่อนๆ การออกไปพบปะสังสรรค์และใช้เวลาว่างกับเพื่อนๆของคุณบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าว ดูหนัง หรือแค่นั่งพูดคุยกันเฉยๆ ก็สามารถช่วยให้คุณหัวเราะได้มากขึ้นได้แล้ว เพราะการหัวเราะก็คล้ายกับโรคติดต่อ คือพอเราเห็นคนอื่นหัวเราะ โดยเฉพาะเมื่อได้เจอสถานการณ์สุดฮา เช่น เวลาดูหนังตลก เราก็มักจะอดขำหรือหัวเราะตามไปด้วยไม่ได้ หรือถ้าใครไม่อยากออกจากบ้าน คุณกับเพื่อนๆ ก็สามารถจัดปาร์ตี้เล่นเกมสนุกๆด้วยกันได้ แต่อย่าลืมนะว่าปาร์ตี้ที่จัดขึ้นต้องช่วยเพิ่มเสียงหัวเราะ ส่งเสริมสุขภาพ ไม่ใช่ปาร์ตี้ดื่มหนักจนกลายเป็นสุขภาพพังกว่าเดิม 2. เสพสื่อเรียกเสียงฮาให้บ่อยขึ้น หากสภาพอากาศแย่ๆ และการจราจรอันแสนติดขัดทำให้คุณไม่อยากออกจากบ้าน คุณก็สามารถเพิ่มเสียงหัวเราะให้ตัวเองตอนอยู่บ้านได้ง่ายๆ เพียงแค่ดูรายการทีวี หรือคลิปวิดีโอตลกๆสักรายการ ยิ่งเดี๋ยวนี้มีบริการวิดีโอสตรีมมิ่งหลากหลายเจ้า ให้คุณเลือกรับชม หาหนังตลกๆมาดูแก้เครียด และเพิ่มเสียงหัวเราะให้ตัวเอง ก็สามารถทำได้ง่ายมากเพียงแค่ปลายนิ้ว หากใครกลัวเหงา ก็สามารถชวนเพื่อนมาดูด้วยกันได้ นอกจากจะเพิ่มเสียงหัวเราะแล้ว ยังช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นอีกด้วย 3. มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ ต่อให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันจะเหนื่อยยากหรือเครียดแค่ไหน คุณก็ไม่ควรเอาแต่บ่นหรือมองโลกในแง่ร้าย แต่ต้องมองโลกในแง่ดี และพยายามหัวเราะไปกับมันให้ได้ บางเหตุการณ์อาจทำให้คุณหัวเราะไม่ออกในตอนแรก แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องจมอยู่กับความรู้สึกนั้นไปตลอดเวลา หากคุณปล่อยวางได้ คุณก็จะหัวเราะให้กับมันได้ในภายหลัง การฝึกมองโลกในแง่ดี คิดบวกอยู่เสมอ จะช่วยให้คุณมีความสุขและหัวเราะได้มากขึ้น ไม่ทำให้คุณเสียสุขภาพแบบการมองโลกในแง่ร้าย และข้อสุดท้ายข้อ 4 ฝืนหัวเราะไปให้ชิน ผลการวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า การหัวเราะไม่ว่าจะแบบจริงจังหรือแกล้งทำล้วนแต่ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราได้ทั้งสิ้น ฉะนั้นต่อให้ต้องฝืนหรือแกล้งทำคุณก็ควรหัวเราะเข้าไว้ เพราะไม่แน่ว่าการฝืนหัวเราะของคุณอาจเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะที่มาจากใจจริง และทำให้คุณหัวเราะและยิ้มบ่อยขึ้นจนเป็นนิสัยก็ได้ เอาละค่ะ แม้ว่าเราจะสนับสนุนให้คุณหัวเราะและยิ้มให้มากๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหัวเราะได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะยังไงคุณก็ควรแสดงออกทางอารมณ์โดยดูตามกาลเทศะด้วย เพราะหากอยู่ในเหตุการณ์เศร้าสลด หรืออยู่กลางการประชุมที่ทุกคนกำลังระดมความคิดเพื่อแก้ไขปัญหา แล้วคุณดันหัวเราะโผล่ขึ้นมา จากการที่หัวเราะแล้วได้ประโยชน์อาจจะกลับกลายเป็นโทษเลยก็ได้ Hello คุณหมอไม่ได้ให้คำปรึกษาด้านการแพทย์ การวินิจฉัยโรคหรือการรักษาโรคแต่อย่างใดสำหรับวันนี้ Hello คุณหมอขอฝากเรื่องราวดีๆเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ